พระธรรมธีรราชมหามุนี อันนี้ท่านจะย้ำแล้วย้ำอีกจริงๆ หลวงตาได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนี ให้ไป อบรม ครูสอนศาสนปฏิบัติ <coughs> ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาจริงๆ สมมติว่ายืนโน้น ท่านจะต้องเดินรอบหมดเลย มือทำอย่างไร เอาวางไว้จนอย่างไร ยืนอย่างไร เห็นไหม เมื่อยืนหนอยืนหนอสามครั้งแล้ว <coughs> ขวา ยกอย่างไร ไม่ใช่ยกตามอำเภอใจนะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้ายังไม่ถูกต้องอยู่ท่านก็ไปจับเท้านะอย่างนี้อย่างนี้ท่าน สอน ละเอียดละออมาก เมื่อถูกต้องแล้วนี่ขวานี่ยกขึ้นขนาดนี้ขนาดนี้ แล้วก็ถูกต้องทุกรูปแล้วเนี่ย100 กว่ารูป ไปอบรม อย่างท่านก็ดูตลอด ย่างนี่ก้าวไปอย่างไร หนอท่านว่า เหยียบลงอย่างไร ถ้าผู้ใดไม่เข้าใจก็เอาปลายเท้าลงก่อนแล้วค่อย ส้นเท้าลงก็ดีหรือส้นเท้าลงก่อนปลายเท้าลงก็ดีไม่ถูกต้อง หนอนี่จะต้องวางให้พร้อมกัน กว่าจะได้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเดินจงกรมท่านสอน ถ้าสวรหนอและเหยียบลงแล้วถ้าใครไปยกส้นเท้าขึ้นก่อนยังไม่กำหนดซ้ายเนี่ย ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ทำไมนะท่าน ครับ ซ้ายค่อยยกขึ้น ย่างค่อยก้าวไปหนอค่อยเหยียบลง ต้องพร้อมกันอย่างนี้ อื่นๆเหมือนกัน เวลานั่งภาวนาก็เหมือนกัน อันนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนี แล้วก็หลวงตาไปมีโอกาสไป ปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปริยัตยากรวัดพิโสภาราม พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยก พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนีอยู่ที่ วัด มหาวนารามเมืองอุบล ท่านมาสอนกรรมฐานอยู่ตรงนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ ไปปฏิบัติธรรม อันนี้คือความ เอาใจใส่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยากให้ผู้ปฏิบัติธรรม เข้าใจอย่างถูกต้องเพื่ออะไร เพื่อสอนมันจะไม่ได้ผิดพลาด นิดๆหน่อยๆท่านก็ไม่ได้ เป็นต้นเพราะฉะนั้นเวลาโอกาสหน้าต่อไปเราค่อยคุยกันไปตามลำดับ <coughs> สำหรับวันนี้นั้นหลวงตาก็จะขอปรารภ <coughs> เรื่องเกี่ยวกับ การกำหนดอิริยาบถ ส่วนนั่งภาวนานั้น เราค่อยว่ากันทีหลัง ถ้าจะพูดให้ฟังสั้นๆก็คือผู้ใดสะดวกครูบาอาจารย์พระสงฆ์ องค์เณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ตาม นั่งขัดสมาธิ คำว่าขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ทับไม่ถูกต้องท่านเดินดูหมดเลย พระเดชพระคุณพระธรรมธิราชมหามุนี อย่างนี้อย่างนี้จับมือใส่เลย อยากให้มันถูกต้องจริงๆท่านตั้งใจอย่างนั้น มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น นั่งตัวตรงๆอย่าก้มนักอย่าหงายหน้านักอย่าย่อตัวเกินไปอย่ายืดตัวเกินไปอย่าเอียงซ้ายเกินไปอย่าเอียงขวาเกินไป ให้พอดีพอดีเวลานั่ง เมื่อนั่งเป็นที่เรียบร้อยท่านก็สอนต่อ เวลาเราหายใจเข้า ให้เอาสติไปกำหนดไว้ที่ไหน เวลานั่ง พระเดชพระคุณท่านก็ชี้แจง ต้องนึกไปที่หน้าท้อง เหนือสะดือประมาณ2 นิ้วมือ เหนือสะดือประมาณ2 นิ้วมือ พอเราหายใจเข้า ท้องมันจะเริ่มพองกลางพองสุดพอง เวลาเราหายใจออกท้องมันจะเริ่มยุบกลางยุบสุดยุบ ท่านก็ให้กำหนด เวลาหายใจเข้าท้องบอกพอง หนอ ท่านสอนอย่างนี้เลยนะ เวลาหายใจออกท้องมันยุบเลยยุบหนอ เห็นไหม ให้ภาวนาอยู่อย่างนี้เรื่อยไป ดูหน้าท้องคือท้องพองทยุบเหนือประมาณ2 นิ้วมือนี่พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ ให้กำหนดตามธรรมดา ไม่ให้เร่งไม่ให้ผ่อน นี่ให้กำหนด ตามภาวะที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ดับลงเกิดขึ้นแล้วก็ยุบลงเกิดขึ้นแล้วก็ยุบลง ท่านสอน นอกจากนั้นท่านก็ยังสอนต่อหลายอย่าง เห็นไหม ถ้าเวลานั่งภาวนาพองหนอยุบหนออยู่เวลามันคิดทำยังไงทิ้งพองยุบ นึกมาที่หัวใจคือต้นจิตคิดหนอ คิดหนอ คิด หนอ ให้กำหนด เมื่อความคิดหายวับไปแล้วพองหนอยุบหนอต่อไป เป็นต้น อันนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ย้ำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชัยพระราชปริยัตยากรหลวงพ่อวัดพิษโสภารามเรา ก็เหมือนกัน สอนอยู่อย่างนั้น หลวงตาไปเริ่มแรกก็ ท่านก็สอน ไปจำพรรษาพรรษาที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ต่อกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนีเมตตา ให้หลวงตาไปจำพรรษาพระครูวิจิตรสุตาที่คุณ เนี่ยก็ไปด้วยกันปู่กอบเนี่ยก็ไปด้วยกันเป็นต้น พระครูสิริศีลวัฒน์เนี่ยก็เคยไปด้วยกันหลวงตาชวนไป ปฏิบัติธรรมที่วัดพิโสภาราม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็แนะนำพร่ำสอนชี้แนะแนวทางเบื้องต้น ทำอย่างไร สอนไปตามลำดับเลย วันแรกกำหนดอย่างไร เดินอย่างไรนั่งอย่างไรวันที่สองต่อเป็นอย่างไร เป็นต้น นี่เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเอาไว้ในโอกาสหน้า สำหรับหลวงตาเนี่ยก็ขอปรารภถึงเรื่องการ กำหนดอิริยาบถ อิริยาบถ ทุกอย่างต้องมีสติ บาง ท่านบางคนไม่เข้าใจก็คิด ยังไม่ชอบยังไม่ถูกต้อง ตัวเองไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในลูกเขาผัวเขาเมียเขา ไม่ได้โกหกใครด่าใครส่อเสียใครพูดเหลวไหลไร้สาระไม่มีไม่ได้กินเหล้าเมายาสูบฝิ่นเกินชายาบ้ายาอีบุหรี่เป็นต้น ก็คิดว่ามันไม่เป็นบาป น่าคิดไหม ก็คิดว่าบาปไม่เกิด แต่เมื่อถ้าเรา พิจารณาตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าของเราแสดงไว้แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นท่านทั้งหลาย บาปนี้มันมีอยู่สามระดับ ระดับที่หนึ่งคืออย่างหยาบ ระดับที่สองคือขั้นกลาง ระดับที่สาม ขั้นละเอียด เห็นไหม ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้ การเจริญภาวนาเนี่ย ก็จะลำบาก เด้อเพราะฉะนั้น จึงขอปรารภให้ฟังซะก่อนว่า อิริยาบถใหญ่คือยืนเดินนั่งนอน ให้มีสติ อยู่ต่อเนื่องกัน สมมติว่าเรายืนก็ยืน โน กำหนด ดูรูปยืน ให้เห็นรูปยืน ถ้าเรายืนอยู่นานๆหน่อยก็ยืน โน ยืนโน ถ้าเราอยู่อย่างนี้ก็กำหนดอย่างนั้นยืนหนออยู่ เมื่อเห็นมันชัดเจน ถ้าเดินก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนออย่าลืม เราจะเดินไปจาก กุฏิของเราไปห้องน้ำก็ตาม ภาวนาไปด้วย เราจะเดินไปที่ใดๆก็ตามขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอ ภาวนาด้วย หรือเราจะไปเข้าห้องน้ำในสมมติ รู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย พอเรานอนไปนอนไปรู้สึกตัวขึ้นมา หรือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันก่อนนอนก็แล้วกัน ก่อนนอนเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแนะให้ ให้กราบพระ5 ครั้ง ทุกวันทุกวันก่อนนอน กราบลงครั้งที่หนึ่งพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นที่พึ่งของเรา ถ้าเรานึกถึงสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตของเรามันจะปลื้ม <coughs> อิ่มใจ เงยหนอขึ้นมากราบหนอลงครั้งที่สองธัมโมเมนาโถ พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นที่พึ่งของเรา เห็นไหมธรรมะ เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เลย เงยหนอขึ้นมากราบหนอลงไปครั้งที่สาม สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าผู้ใดกราบพระรัตนตรัยระลึกอย่างนี้ คุณของพระรัตนตรัยจะไหลลงสู่จิตสู่ใจ ใจจะได้สมบูรณ์ไปด้วยพระรัตนตรัย บาปแทรกไม่ได้ เห็นไหมตั้งใจทำนะนี่ <coughs> จากนั้นก็เงยหนอขึ้นมากราบหนอลงไปครั้งที่สี่ บิดามารดา เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ <coughs> แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเรา มันจะเห็นใบหน้าแววตาของพ่อของแม่ทุกวัน ทุกวันก่อนนอน เงยหนอขึ้นมากราบหนอลงไปครั้งที่ห้าครูใครเป็นครูเรา อุปัชฌาย์ใครเป็นอุปัชฌาย์เรานึกให้เห็นใบหน้าของท่าน อาจารย์ใครเป็นอาจารย์เรา เห็นไหม ถ้านึกได้อย่างนี้นะบาปไม่แทรกย้ำอีก เรียกว่าบูชาคุณ ของผู้มีอุปการะคุณ เมื่อกราบพระห้าครั้งแล้ว นอนหนอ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 ลงไป ต้องกำหนด นอนหนอนอนหนอลงไปหัวถึงหมอนถูกหนอ พลิกหนอพลิกหนอ ถ้าจะห่มผ้าห่มก็ห่มหนอห่มหนอห่มหนอเป็นต้น เมื่อห่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐานคือพองยุบ อยู่นี้ดงพุทโธพูดให้ฟังอีกครั้ง เพราะว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตา มาเผยแผ่พระกรรมฐานที่วัดบ้านเก่าบ่อ ตั้งแต่ผู้โน้นมาหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา พระอาจารย์กู่พระอาจารย์กว่าพระอาจารย์เกิ่งเป็นต้น และแม่ชีอะไรต่างๆมาพักที่วัดบ้านเก่าบ่อ ท่านสอนพุทโธ ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ใช้พุทโธ และที่หลวงตาอยู่ข้างนอกอันนั้นเป็นที่พัก พ่อใหญ่ผูพ่อใหญ่ผุยพูดให้ฟังพ่อใหญ่ผูนี่พูดให้ฟัง บอกว่าหลวงปู่มั่นมาสอน ธรรมะแสดงธรรมะที่โบสถ์เก่า แล้วไปพักอยู่ที่ตรงนั้น ทำอาคารสองหลังมุงหญ้า หลังหนึ่งฉันหลังหนึ่งทำวัด ในช่วงหลวงตา กำลังทำอยู่นะญาติโยมก็มาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรก็ช่วยกัน พระครูบดีกาหนูเพียรเนี่ย ท่านไปทำความสะอาด เห็นบาตรร้าง ฝาบาตร ขาบาตร แล้วก็มีอิฐอะไรต่างๆที่ออกไปจากโบสถ์ เป็นต้น อันนี้คือหลักฐาน แต่ว่ามันมีข้อที่จะปรารภให้ฟังสั้นๆว่า มันมีโยมบางคน ภาวนาพุทโธ แต่บางอย่างกลัวบาป นี่มาส่งอารมณ์หลวงตา กลัวบาป บางครั้งบางคราวก็คล้ายๆก็เอาพุทโธไปไว้อยู่ใต้พื้นเท้า บางครั้งบางคราวก็ เวลาทำโน่นทำนี่อะไรต่างๆบางที พุทโธพุทโธพุทโธ ก็เลยไม่สบายใจ เป็นต้น หลวงตาก็เอางี้ก็แล้วกันผู้รู้คือพุทโธ เราใช้หนอถ้าเรารู้นั้นแหละคือตัวพุทโธ ขวาย่างหนอถ้ารู้นั่นคือพุทโธ ขวาย่างหนอเป็นคำบริกรรมซ้ายย่างหนอเป็นคำบริกรรมพองหนอยุบหนอเป็นคำบริกรรม แต่ผู้รู้นั่นคือพุทโธ ญาติโยมเข้าใจแล้วหลวงตาก็เลย เอาหลักอันนี้มาสอนเพื่อความสบาย ยกตัวอย่างเช่นเราตื่นเช้าขึ้นมาทีนี้เมื่อนอนพองหนอยุบหนอไปตามลำดับ สังเกตไปว่าก่อนหลับมันเป็นอย่างไร ท้องพองขึ้นเป็นอย่างไรยุบลงเป็นอย่างไร มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วค่อยหลับหรือแน่นเข้าแน่นเข้าแล้วค่อยหลับ หรือช้าลงช้าลงช้าลงแล้วค่อยหลับสังเกตแต่ห้ามจ้อง เมื่อได้เวลาตื่น <coughs> ได้ยินเสียงระฆังก็ดีอะไรต่างๆก็นึกมาที่หูได้ยินเนาะได้ยินหนอได้ยินหนอได้ยินหนอภาวนา แล้วก็ลุกหนอลุกหนอลุกหนอขึ้นมา นั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หมุนกราบพับ กราบพระอีก5 ครั้ง ก่อนจะลุกไป ห้องน้ำห้องส้วมก็ตามเป็นต้น พอตื่นขึ้นมาเรานั่งเรียบร้อยกราบพระอีก5 ครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูประชาอาจารย์ ทุกวันทุกวัน จิตของผู้ใดใครก็ตาม เจริญไปด้วยบุญด้วยกุศล ด้วยบารมีธรรม เห็นไหม ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีในโลก เมื่อกราบพระ5 ครั้งเสร็จแล้วก็พับผ้าห่มหนอพับผ้าหนอเก็บหนอเก็บหมอนหนอเป็นต้น เสร็จแล้วถ้าเราจะเข้าห้องน้ำก็ลุกหนอลุกหนอแล้วก็ จับสบู่หรืออะไรต่างๆก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอไป พอไปถึงห้องน้ำ <coughs> ถ้าห้องน้ำมันสะอาดดีแล้วก็ถอดรองเท้าหนอถอดรองเท้าหนอ มีสติต่อเนื่องกันอย่างนี้อันนี้คืออิริยาบถ เมื่อเรา ถอดรองเท้าแล้วก็ ขวาหนอซ้ายหนอไป จับประตูหนอเปิดหนอ เข้าไปหนอปิดประตูหนอล็อกก่อนหนอ ถ้าเราจะเบาเราจะถ่ายเราก็กำหนด ขวาหนอซ้ายหนอไปที่โถส้วม เวิกผ้าหนอเวิกผ้าหนอนั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอลงไปก็ถ่ายหนอถ่ายหนอสังเกต มันจะไหลออกไปจะเป็นปัสสาวะก็ตามอุจจาระก็ตาม พอมันตกลงไปแป๊บกลิ่นโชยขึ้นมากลิ่นหนอกลิ่นหนอที่จมูกภาวนาด้วย เมื่อเราภาวนาไปอย่างนี้บาปไม่แทรกบุญเกิดตลอดเห็นไหม เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อย ถ้ามีน้ำก็ใช้น้ำมีกระดาษก็ใช้กระดาษเป็นต้น ถ้ามีน้ำก็ล้างขี้ออกจากก้นหนอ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 จนล้างเสร็จ บุญเกิดตลอด เห็นไหม เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ลุกหนอลุกหนอลุกหนอขึ้นมาออกมาหนอก็ตักหนอเทล้างหนอตักหนอเทล้างหนอตักหนอเทล้างหนอ จนสะอาด เสร็จแล้วเราก็ขวาหนอซ้ายหนอออกมาล้างห้องน้ำสะอาดเรียบร้อย ถ้าผู้ใดไปทำให้สกปรกปรับอาบัติทุกกฎถ้าเป็นพระเรา พระพุทธเจ้าแสดงไว้หมดนะ เวลาทำอะไรต่างๆต้องมีจริยาวัตร ทีนี้เราขวาหนอซ้ายหนอมาก็ เปิดประตูหนอออกมาหนอปิดไฟหนอเป็นต้นเปิดน้ำก็เปิดน้ำหนอปิดน้ำก็ปิดน้ำหนอเป็นต้น ภาวนาอยู่อย่างนี้เวลาส่งน้ำก็ส่งน้ำหนอส่งน้ำหนอ เวลาแปรงฟันก็จับยาสีฟันหนอ จับยาสีฟันหนอจับแปรงหนอแล้วก็บีบยาสีฟันจะแปรงหนอบีบยาสีฟันแปรงหนอปิดหนอวางหนอแปรงฟันหนอแปรงฟันหนอแปรงฟันหนอทำปกติแต่กำหนดตามเหตุนั้น ทำเร็วก็กำหนดเร็วทำช้าก็กำหนดช้าตามเหตุอันควร อันนี้คือ อิริยาบถ จะต้องมีสติสัมปชัญญะบาปจึงแทรกไม่ได้ เห็นไหม เรากวาดตายก็กวาดหนอกวาดหนอเวลาฉันก็ฉันหนอฉันหนอฉันหนอเป็นต้น ขอฝากไว้เด้ออิ่มพร้อมกัน ฉันพร้อมกัน เห็นไหม สมเด็จพ่อแสดงไว้หมดนะ ถ้าใครลุกไปก่อนปรับอาบัติ มีโทษ แสดงว่าไม่เอื้อเฟื้อต่อพระวินัย เพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมเพรียงกันแล้ว พิจารณาอาหารแล้วค่อยฉันฉันหนอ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 ไปตามลำดับเมื่อดูแลกันว่าอิ่มพร้อมอิ่มหมดแล้ว แล้วเราค่อยให้พร แล้วก็ลุกพร้อมกันมีอะไรก็ดูแลกัน ผู้จัด ก่อน และผู้ไปฉัน ให้ดูแล ร่วมกันเห็นไหม ไม่ใช่ว่าฉันเสร็จแล้วก็หนีเลย ไปอ่านดูพระวินัยนี่ ผิดจริงๆ ให้ดูแลเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันทุกอย่างพูดสรุปลงสั้นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจึงพูดถึงเรื่องอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน ให้มีสติกำหนดต่อเนื่องกัน ทำอะไรต่างๆก็ตามภาวนา อยู่ต่อเนื่องกันทำจนเป็นนิสัย เห็นไหม หลักการภาวนาสั้นๆตรงนี้เด้อฝากครูบาอาจารย์ผู้ยังไม่คุ้นเคย คุ้นเคยแล้วก็พยายามให้มันมีสติต่อเนื่องกัน ส่วนญาติโยมก็แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็เหมือนกัน หลวงตาอยากให้เข้าใจปฏิบัติให้มันถูกต้องอย่างนี้ ชีวิตของเรามันจะไม่มีโทษคือบาป อันนี้ บุญอย่างละเอียดนะเกิดเนี่ย เห็นไหมใส่รองเท้าหนอใส่รองเท้าหนอบุญก็เกิด ถ้ามีสติ ถอดรองเท้าหนอถอดรองเท้าหนอบุญก็เกิด ทำอย่างไรก็ตามให้มีสติสัมปชัญญะ นี่เพราะฉะนั้นจึงขอฝากในเบื้องต้นนี้ซะก่อน เด้อ ส่วนรายละเอียด มีโอกาสวันพรุ่งนี้วันต่อไปค่อยว่ากันต่อไปก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขความสงบความร่มเย็นความเจริญรุ่งเรืองในธรรม ความสงบความร่มเย็นในธรรมความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรม จงบังเกิดมีแก่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณร แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน